สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดี FC หมดทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องปานก็อยู่ อันเดียวแม่
อยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนา อยู่ขังเนาะทุกคน ตอนนี้เฮากำลังจะพากันไปเบิ่งงัวเนาะทุกคน พากันเลิกโรงเรียนมา ไปโรงเรียนมาแล้วก็จะไปเบิ่งงัวเนาะ เพราะว่าเอางัวมาปล่อยใส่นาแล้วเนาะ ไปเบิ่งนำกันทุกคนว่า มันสิกินหญ้าอิ่มหรือบ่เนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ
อยู่นี่ อยู่ขังนี่ ทุกคน อยู่ขังนี่ก็มีหญ้าหลายเนาะ
หญ้าบ่อนนี้บ่ได้เฮ็ดนาใส่เนาะทุกคน เพราะว่าอันแบ่งเฮ็ดบ่อนนี้หั้น น้ำมันก็บ่ค่อยมาถึงมาฮอดปานใดหั้นนะ ก็เลยว่าปลูกหญ้าให้งัวกิน แต่ว่ามันก็ฮกๆ เด้ <laughs> ไป ควายก็มาเมี้ยนนี่แหละเนาะ เอาควายเอางัวมาไว้ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละ ไปเบิ่งว่าสิเห็นงัวเฮาบ่ สิไปเห็นอีนางแดงกับอีนางจำปาบ่
แม่อีนางจำปา แม่เลี้ยงผู้หญิงหวะ
ลูกมันเป็นตัวแม่เด้ลูกเอ้ย
เอาลูกมันน่ะเป็นเอื้อยหวะ
ลูกมัน เอาลูกมันสิเป็นเอื้อย ลูกมันก็เป็นลูกมันหั้นแหละ <laughs> อันแม่มันชื่ออีแดง ลูกมันชื่อฮ้องอีนางจำปา
เออ คือว่าชื่อจังซัน
ลูกมันมีหน้าผากแว่เด้ หน้าผากแว่สีขาวเด้
แม่ กะลูกมีหน้าผากแว่สีขาว คือตัวหัวเด็กที่ฮ้องอีนางจำปาว่าซั่น
<laughs> ลูกก็ชื่อปานดาวเด้ มีปานอยู่ มีปานขาวเนาะ ลูกปานมีปานสีขาวๆ อยู่แก้ม ก็เลยว่าตั้งชื่ออีหยังก็บ่เหมาะกับเพิ่นเนาะ ใส่ชื่อนางปานดาว มีปานเนาะ ปานขาวอยู่แก้มเด้ งัวก็ฮ้องนางจำปา มันมีอัน
แก้มมันนี่หวะ
มันบ่ มันมีแว่อยู่นี่นะ
เอ้า ดาว ปานดิ
ปานมันบ่มี ปานมันอยู่หน้าผากมันเด้ ตัวงัว
เอ้า ปานอยู่นำลูกนี่นะ
อยู่แก้มนี่เด้ นี่ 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 เออ นี่แหละ นี่ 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 เห็นบ่ นี่แหละ
แม่เด็กกันนะ
แม่บ่มีแม่น่ะ
เอ้า เป็นหยังแม่ตู้คือตั้งชื่อให้ล่ะ ป้อม
ย้อนว่าแม่เป็นคนหัวป้อม ผู้น้อย ก็เลยใส่ชื่อป้อม นี่ เห็นแล้ว แดง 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 ฮ้องมันไหม ฮ้องอีแดงไหม
แดง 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 แดง
แดง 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 เกลือ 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 โอ้ เห็นกองเฟืองแล้วเพิ่นนี่ แดง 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 พูน กินหญ้าอยู่พูน จำปา จำปา
ปา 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 ปา
อีนางจำปาหน้าผากแว่ FC เพิ่นบอกว่า มี FC คนหนึ่งเนาะ เพิ่นบอกมาว่าให้ฮ้องนางบัวขาว ฮ้องอีบัวขาวสิว่า <laughs> แต่ว่าแม่น้องปานได้ใส่ชื่อมันไปแล้วเนาะ ใส่ชื่อนางจำปา ถ้ามันเกิดลูกมาน้องของนางจำปาจะค่อยปี
ตั้งชื่อว่านางบัวขาว
แดง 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 แดง
เอ้ย อยู่โซล่า
แดง แดง แดง
แดงเอ้ย
แดง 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 ว้าว มันกำลังขี้ออกมาตอนนั้น เงื้องหางแล้วมันก็ขี้ออก
แม่
นี่ ตุ้ยๆ เด้อทุกคน เบิ่ง ครบบ่ นับเบิ่งก่อนดู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17
17 โตวะ แม่นซะบ่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18
โอ้ย เป่ามาแม่
งัวผู้เด้อ
เออ งัวตู้เต้า งัวเฮามี 16 โต แล้วมีอันงัวตู้เต้าด้วยเนาะ งัวตู้เต้าสองโตเป็น 18 อันแม่ลูกนี่เป็นงัวตู้เต้านะ
สามโตนะ
นี่มีสองโตนี่
ตัวนี้
แดง แดง แดง
แดง
อีแดง อีแดง
อันนั้นแดง อันนั้นนะ
ลูกมันย่างมาเด้ ไปฮ้องมันไปกินเกลือไป บ่ได้เอาเกลือมาให้มันกิน ย่างมาเบิ่งซื่อๆ เนาะทุกคน งามเด้
โซ่ งัวลูก
งัวลูกเด้ ตัวนั้นเด้
มันมีอันนี้หน่อยหนึ่งอยู่
นี่แม่แดงๆ นี่กับลูกมันนี่เด้ นี่แม่นี่ แม่ย่างมานี่เด้ งัวลูกนะ กับตัวน้อยหั่นนี่ กับตัวหน้าผากแว่นี่ มันก็บ่ได้ไปไกลแม่มันเด้ มันก็อยู่ใกล้แม่มัน
นี่ลูกก็อยู่ไกล อุ้ย
เออ เออ หายแต่
แม่ว่ะ
มันหายได้งัวตัวนั้น
ฮะ
จ้า
ตัวนี้ก็สิสนแล้ว
ย่ามันบ่เฮ็ดหยัง
ยัง
อีแดง อีแดง
โอ้ หน้าผากสีขาว
ป้า อย่าเฮ็ดให้มันนะ
มีแข้วก็ ฮะ
มา มา งัวตัวนี้มันโหดแท้
หายคักแท้
นี่งัวลูกเด้
อุ้ย ลูกมันสิขี้
ลูกมันสิขี้ อ๋อ
<laughs> มันมีแว่สีขาวก็คือว่า อีนางจำปา ຊື່ແທ້ເດ?
ຊື່ແທ້ກໍນາງຈຳປາຫັ້ນແຫຼະ.
ນາງຈຳປາ. ເອົາຈັບປີກເຂົາແມ່ ນາງຈຳປາລີລາ. ກົວ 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 ວ່າຈັ່ງຊີ້ແມ່ ນາງຈຳປາລີລາ ຈັ່ງຊີ້.
ໄປ.
ແມ່ ອັນໂຕມີແວ່ສີຂາວນາງຈຳປາຫັ້ນນະ ອັນນັ້ນ ຊື່ແທ້ມັນວ່າຈັ່ງຊີ້ ນາງຈຳປາລີລາ.
ຊື່ຫຍັງເກາະ?
ອ້າວ ຊື່ແທ້ມັນວ່ານາງຈຳປາລີລາ.
ຊື່ງົວຫັ້ນນະ?
ເອີ.
ໂອ້
ແມ່ມັນຊື່ແທ້ ຊື່ວ່າ ເສື້ອຜົມມັນ
ຊື່ຫຍັງ?
ເກາະຢູ່ນັ້ນນະ. ເສື້ອຜົມເກາະ ລາໂຄຊີ.
ໂຫ
ລາໂຄຊີ. ແມ່ມັນຊື່ແທ້ມັນນະ ນາງຈຳປາພາສີ. ແມ່
ຄືວ່າບໍ່ເຫັນຄວາຍເນາະ ຄວາຍມັນໄປທາງໃດ? ພໍ່ຕູ້ກໍເອົາມາແລ້ວກໍ ຄືວ່າບໍ່ເຫັນຄວາຍ ຄວາຍຢູ່ໃສ?
ພຸ້ນ ຢູ່ຄຳພຸ້ນ.
ຄວາຍຢູ່ພຸ້ນຫວາ?
ເອີ.
ບໍ່ເຫັນເດ້ ຄວາຍກໍໄດ້.
ເປັນມາໝົນປ່າພຸ້ນ.
ຍົນຢູ່ເທິງຟ້າພຸ້ນແຫຼະ ຍົນ.
ບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ເຫັນຄວາຍແລ້ວ.
ຫຼືວ່າຄວາຍໜີຈາກຄົນ.
ຄວາຍມັນໄປໃສນໍ?
ອໍ ນາງຈຳປາລີລາ.
ໄປ ກັບບໍ? ກໍປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ ພາມາເບິ່ງຄວາຍ ພາມາເບິ່ງງົວ.
ອັນນີ້ຍົນ.
ກ່ຽວເຂົ້າອອກແລ້ວກໍແປນເອີດເຕີດໜຶ່ງນະ.
ມາກິນຫຍ້າແລ້ວລະ. ໄປລົງມາແລ້ວ ນາງຈຳປາລີລາ.
ກໍປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ດຽວແມ່ນ້ອງປານກໍຈະໄດ້ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ພາມາເບິ່ງງົວເນາະ ວ່າເຫັນຄົບບໍ່ ກໍຄົບເນາະ ແຕ່ວ່າບໍ່ເຫັນຄວາຍເນາະ ພໍເອົາຄວາຍມາໃສ່ນີ້ແລ້ວຄືວ່າບໍ່ເຫັນ.
ເອົາງົວໄປ
ບໍ່ເຫັນຄວາຍເນາະ ເຫັນແຕ່ງົວ. ອ້າວ ສົງໄສມັນເຂົ້າໄປຢູ່ໃນປ່າພຸ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ອ້າວ ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນ້ອງປານກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຖ້າເປັນຈັ່ງໃດ
ກໍຝາກທຸກຄົນໄປກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດຕິດຕາມ ກົດກະດິ່ງ ແມ່ເງິນແມ່ນ້ອງປານ ຊາແນວເດີ. ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍທຸກຄົນ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເດີ.